คำว่านานมาแล้วว่าไงนะภาษาอังกฤษ นานมาแล้ว นานมาแล้ว a long time ago ใช่ไหมไหนลองออกเสียงเองพิมพ์มาเร็วคำว่านานมาแล้วว่าไง a long time ผ่านมาแล้วใช้คำว่า ago อ่า a long time ago มีเจ้าหญิงแสนสวยคนหนึ่ง ใช้อดีตหมดเลยนะ มีว่าไงมี มี there was นะ ถ้าเป็นอดีตเราใช้ there was นะคะเออ แต่ถ้าเกิดเป็นปัจจุบันเราก็ใช้ there is นะจ๊ะ อ่า there was สวยคนหนึ่งด้วย อ่ะ beautiful beautiful เจ้าหญิงว่าไง princess นี่เราเปลี่ยนประโยคพวกนี้ได้นะคะ อ่า มีผู้หญิงสวยคนหนึ่ง a beautiful girl a beautiful woman ก็ได้ เออ a long time ago นะคะ อ่า นะ There was a beautiful princess ถ้าเราเล่าอดีตใช้ was ค่ะ ถ้าเกิดเราเล่าปัจจุบันเราใช้ there is ตรงนี้แปลว่ามีนะคะ ไม่ได้แปลว่าที่นั่นนะ อันเนี้ย there is เนี่ยแปลว่ามีนะคะ เออ เอาไว้ใช้นะ ไม่ขึ้นด้วย have a has a อย่างนี้นะ อ่า เจ้าหญิงเนี่ยหลับไปเป็นเวลาหนึ่งร้อยปี นอนนานมากค่ะ ตื่นขึ้นมาแก่เลยนะคะ เจ้าหญิงนอนหลับไปเป็นเวลาหนึ่งร้อยปีว่าไง The princess หลับแบบอดีตนะ หลับแบบอดีตใช้อะไรอย่า sleep นะอะไร slept อ่า slept เป็นเวลาหนึ่งร้อยปี for a hundred years for a hundred years อุ้ยทำไมฉันเขียนอย่างนี้ ต้อง hundred แบบนี้สิ อ่า a hundred years ร้อยปีเลยนะ นอน นอนแบบว่าตื่นมาก็คือ <laughs> หลับบ่ตื่นไม่ได้ลูกต้องตื่นลูกอปีโป้สวัสดีค่ะ นะคะอ่า slept for a hundred years นะคะแล้วก็วันหนึ่งเจ้าชายรูปหล่อก็ได้มาที่หอคอย ลองแต่งประโยคเล่นๆดูนะคะอ่า the prince ใช่ไหม the prince มา มาแบบเป็นอดีตใช่อะไรจ๊ะ มาแบบเป็นอดีต came เราเล่าเรื่องอดีตหมดเลยเนาะ ต้องใช้ verb ช่องสองนะ came to the tower อ่ะ came to the tower ไม่เจอนานเลยเออเออ I'm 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 going to <laughs> I'm going to be back more often นะคะ ใช่ใช่กูเพิ่งกลับมาวันนี้วันแรกเลย กูหยุดไป I think about two weeks นะคะ ยุ่งมากจริงๆ มันมันไม่ทันจริงๆ ก็เลยมาไลฟ์ไม่ไหว <laughs> ปกติครูมาไลฟ์สิบเอ็ดโมงค่ะ แล้วก็มักจะเป็นวันพุธวันศุกร์วันอาทิตย์หรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าสมมติว่าเอ่อบางทีมาได้ก็โผล่มาตอนเย็นบ้างส่วนใหญ่ตอนเย็นครูสอนไงครูก็เลยไม่ได้โผล่มานะจ๊ะ Sorry นะคะ but I'm back already นะคะ I'm I'm glad that you miss me นะคะ ดีใจที่ทุกคนคิดถึงครูนะคะ <laughs> นะเอามาต่อแล้วเขาหยิบดาบของเขาคำว่าดาบว่าไงนะคำว่าดาบว่าไงนะภาษาอังกฤษมาก่อนเลยเร็ว กดกระดิ่งไว้อะค่ะที่หน้าโปรไฟล์ครูอะแล้วกดกระดิ่งให้มันเตือนครู เอ้ยให้มันเตือนครู ให้มันเตือนตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอโทษจริงๆหายไปสองอาทิตย์เลยใช่ไหมแต่ครูทำคลิปเกือบทุกวันนะ มีอาทิตย์นี้ที่ทำน้อยลงหน่อยนะคะ เออช่วยแชร์น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะจุ๊บนะคะ sword ดีมากไม่อ่าน sword แล้วนะหลังจากนี้ sword sword เขาเขาเวลาพูดถึงครั้งที่สองเราไม่ต้องเรียก the prince the prince the prince แล้วนะคะเขา he หยิบขึ้นมา หยิบช่องหนึ่งคือ take แต่หยิบไปแล้วเป็นอดีตใช้ took TikTok วันนี้ไม่รักครูเลย วันนี้เขาไม่ปล่อยให้ครูเลยนะคะครูเสียจุยมาก <laughs> He took his ของเขาใช่ไหมคะ ก็ต้องเอา his มาใส่ก่อนแล้วก็ดาบอ่ะ sword เห็นไหม He took his sword ใช่นะไม่อ่าน sword อีกต่อไปแล้วเนาะ He took his sword อ่าอันนี้ก็คือการหยิบดาบนะ ไม่ต้องมา up ไม่ต้องขึ้นมาต้องมี up up อะไรไม่ต้องนะ He took his sword ก็เลยนะครูพิมพ์เป็นภาษาไทยให้เรามันชัดเจนไง He took his sword แล้วก็ตัดต้นไม้หลาย ๆ ต้นนะครูใส่หลายต้นด้วยเดี๋ยวตัดมาต้นเดียวกันอีก <laughs> and นะคะ and ตัดว่าไงตัด ตัดเป็นอดีต อดีตก็ยังหน้าตาเหมือนเดิมใช่ไหม cut the tree ทำไมต้นไม้หลายต้นจ๊ะ trees เนาะถ้าเราใส่ tree ไม่เติม s ก็คือเขาตัดต้นไม้ต้นเดียวนะคะแต่เขาตัดหลายต้นก็เติม s เข้าไปหน่อยนึกออกไหมแค่นั้นเองนะคะเออ and cut the trees นะคะยังไงนะชิบะโสดมากกว่าครู คือยังไงลูก <laughs> แล้วเขาก็เห็นเจ้าหญิง เห็นแบบอดีตด้วย เอาเห็นแบบอดีตว่ายังไง see ช่องหนึ่ง เห็นแบบอดีตยังไงทำยังไงให้เป็นอดีต He saw อ่า the princess นะคะเจ้าหญิงใช่ไหม princess อ่ะแล้วก็ปลุกคำว่าปลุกว่าไง เมื่อกี้เรียนแล้ว ตื่นนอนกับปลุกเหมือนกันอ่า and woke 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 her ด้วยจุมพิตว่าไงคะ with a kiss with a kiss อ่าแล้วก็ปลุกด้วยจุมพิตค่ะ and woke her with a kiss นะคะทำงานเหรอ what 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 kind of work ทำงานอะไรตอนนี้อ่ะแล้วเจ้าชายก็แต่งงานกับเจ้าหญิงนะคะเป็นอดีตไปแล้วด้วยอ่า verb สองอ่า mouth อันนั้น mouth mouth อย่างนี้จ้ะ mouth นะจ๊ะ ปากเนาะ <laughs> ปีใหม่เลยไม่เป็นไรอาจจะอาจจะสลับสับสนนิดนึงอ่า the prince นะคะ the prince แต่งงานช่องช่องหนึ่งคือ marry ใช่ไหม เออช่องสองเปลี่ยนเป็น married เปลี่ยน y เป็น i e d married the princess เจ้าหญิง the princess อ่า นะคะ และพวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดกาลนาน <laughs> เป็นไง and พวกเขาว่าไงคะพวกเขา สองคนก็เป็น they ใช่ไหมไม่มีเราเข้าไปเกี่ยวนะคะ เออ they ถ้าเกิดมีเราเข้าไปเกี่ยวเป็น we ใช่ไหมพอดีไม่มีเราเขาสองคน <laughs> ก็เป็น they ใช่ไหม they อาศัยอยู่ด้วยกันแต่เป็นอดีตทำไง live ก็เติม d เข้าไปใช่ไหมคะ they lived อย่างมีความสุขค่ะคำว่าอย่างมีความสุขจะไม่ใช่ happy เฉยๆ อ่า happily นะคะ happy p สองตัว happily happily ever after อ่า ever after คือแบบ ตั้งแต่นั้นมาเป็นต้นไปอย่างเงี้ย ever after นะคะ They lived happily ever after เออ นั่นแหละ เนี่ย อ่ะ มาลองทำ verb ช่องสองกันนิดนึงนะคะ เวลาเป็นอดีตเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนรูปค่ะนะคะเอ่อเปลี่ยนจาก lived เป็นอดีตก็ leave L I V E D lived lived นะคะเป็นอดีตไหนเราทำ verb ช่องสองเองเร็ว sleep เป็นอะไรคะ นักเรียนครูผิดบ่อยเลยขนาดคำนี้มันง่ายนะเนี่ย ใช่ไหมอ่า sleep เป็นอะไรจ๊ะ อดีต sleep เป็นเป็น slept slept อ่า grow นะฮะ grow แปลว่าโต ถ้าเป็นอดีตอ่ะ ก็เป็น grew grew เออ นะคะ grew อ่ะ cut นะคะ cut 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 ไม่เปลี่ยนรูปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเติม ed ให้มันนะ cut ช่องสองก็แบบนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า past simple นะคะ เป็นอดีตนะ เป็นช่องสองอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเราพูดเรื่องอดีตก็ต้องใช้อันนี้ ไม่ใช่ sleep <laughs> sleep sleep เออ นั่นแหละเลิศนะคะ อ่ะ cast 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 ตรงนี้มันเป็นแบบร่ายมนต์เนาะในเรื่องเนาะ ก็ไม่เปลี่ยนรูปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตว่ากริยาช่องสองบางตัวไม่ต้องเปลี่ยนรูปนะคะ cast อ่า married married marry เปลี่ยนเป็นอะไร เป็น married อ่ากุญแจรถอยู่ไหนนี่ <laughs> เดี๋ยวครูต้องไปแล้ว เพราะว่าเขามาทำไอ้นั่นรถนิดนึง married อ่า โอเค แล้วก็ B B คือ is am are เปลี่ยนเป็นช่องสองคืออะไร อ่ะ ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะ น้องอะไรน้องกวางเหรอคะ ขอบคุณนะ อ่ะ be be เนี่ยมันคือ is am are นะคะ อ่ะพอเป็นอดีตของ is กับ are ก็คือ was นะคะ ส่วน are ก็คือ were ค่ะ ครูหายไปนาน TikTok ลืมครูไปแล้วแน่เลย <laughs> อ่ะ เออ นั่นแหละเก่งมาก took เอ้ย อันนี้ take พิมพ์ผิด โทษโทษโทษ ช่องหนึ่งคือ take ค่ะ ช่องสองคือ took เอ๊ะมันทุบกัน <laughs> โรงเรียนหลังที่สอง ไม่ใช่นอนไม่ได้ค่ะ แปลว่าอะไรหนู ชิบะ นะคะ take เปลี่ยนเป็น took เออ นั่นแหละนะคะ มันจะหมดแล้วนะคะ อ่ะ ถ้าสมมติว่าอยากจะ อยากจะให้มันมาเตือนบ่อยๆเนี่ยค่ะ ก็กดตรงนี้ค่ะนะคะ แล้วก็บอกว่าเตือนทุกไลฟ์มันเลย อย่างเงี้ยนะจ๊ะ เออ โอเค วันนี้อ่ะก่อนก่อนไปก็เคาะหัวใจให้คุณนิดนึงนะคะ นะคะ <laughs> เป็นยังไงมาทักทายกันนิดนึงนะคะ นอนไม่ได้เหรอลูกเออดีมากนอนไม่ได้ you shouldn't you shouldn't sleep นะ เออ นี่คนวุ่นวายกับกูเต็มเดี๋ยวนะกูต้องเอากุญแจอ่ะเมาได้ขอเวลาห้านาทีถ้าอยากมา be ใช้กรณีไหนล่ะคะ อยู่หลังพวกอ่า modal verb อะค่ะ can be เอ่อ will be อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเอ่อเดี๋ยวนี้ก่อน หลัง to อย่างเงี้ย I want to be a doctor ฉันอยากจะเป็นหมออย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนะครูเขียนให้ดูถามได้อะพิมพ์คุยก่อนนะ หมดแล้วเมื่อกี้ พออมีคนน้ำลายกระเด็นเหรอ <laughs> I want to to แล้วก็ be อะค่ะ อ่า ฉันอยากจะเป็นเงี้ย หลัง to เนี่ย มันจะใช้ be นะคะ อ่า I want to be อะไรเดียอยากเป็นอะไร เออ อยากเป็นอะไรใส่เข้าไปเองนะคะ อ่า อ่า a princess สมมติอ่ะ <laughs> อยากจะเป็นเจ้าหญิง <laughs> สมมติ สมมติ แล้วอะไรอีกอ่ะ เอ่อ หลัง can อ่า I can be อ่ะอย่าบอก ฉันสามารถเป็นแฟนเธอได้นะ I can be your girlfriend อย่างเงี้ย สมมติ สมมติ <laughs> เออ อย่างเงี้ย อ่า เนี่ย สามารถเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ฉันจะอยู่ที่นั่น I will be there อย่างเงี้ย มองไม่เห็นทีนี้ เอ่อ ไหนวะ <laughs> เดี๋ยวนะ I will be there เออ เนี่ย ฉันจะอยู่ที่นั่น ฉันจะไปอยู่ที่นั่นที่เรานัดกันอย่างเงี้ยนะคะ